ขอถวายความเคารพ แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์ประธานสงฆ์ ท่านพระเถรานุเถระ โดยเฉพาะมหาบัณฑิตใหม่ วิปัสสนาภาวนา ทุกรูป ขอเจริญพรท่านสดแดงเอียด และท่าน คณะครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ได้ มามีส่วนร่วมในการ แสดงมุทิตา กับ มหาบัณฑิต ด้านวิปัสสนาภาวนา ได้ร่วมอนุโมทนา ใน พระราชศรัทธาของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานทุนเล่าเรียนหลวง สาขาวิปัสสนาภาวนา แด่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพุทธโฆษนครปฐม ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าประคุณสมเด็จ ใน ลักษณะพิเศษ ของ ทุนเล่าเรียนหลวงที่พระราชทานนี้ ก็เป็นการพระราชทานการศึกษาวิปัสสนาภาวนา เป็นการศึกษาในระบบ การศึกษามี ในเรื่องวิปัสสนานั้นทำได้3แบบ ในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ส่วนใหญ่การศึกษาวิปัสสนาในประเทศไทย เป็นการศึกษา ตามอัธยาศัย เรียนกันที่สำนักนั้นสำนักนี้ และก็ ยั่งยืนบ้างไม่ยั่งยืนบ้าง การบริหารจัดการ ไม่มีการสอบไม่มีการ กำหนดหลักสูตรระยะเวลาเรียนที่ชัดเจน อาจกล่าวได้ว่าในประเทศไทย มีที่นี่ที่เดียว ที่การศึกษาวิปัสสนาภาวนา เป็นการศึกษาในระบบ มีทั้งการปูพื้นให้ผู้เรียน ได้เรียนพระไตรปิฎก พระปริยัติสัทธรรม เพื่อไม่ให้ผิดเพี้ยนจากคำสอนของพระพุทธองค์ นำปริยัติมาเป็นฐานของการปฏิบัติ กำหนดหลักสูตรและเวลาเรียนและประเมินผลชัดเจน และมี การปฏิบัติ ในลักษณะที่ กึ่งบังคับต้องนั่งกรรมฐาน 7 เดือน จึงจะสำเร็จได้ปริญญามหาบัณฑิต การ ดำเนินการอย่างนี้ ที่อื่นทำได้ยาก แต่ว่าที่วิทยาเขตพุทธโฆษ ทำได้และทำสำเร็จ เพราะความดำริริเริ่มและเอาจริงเอาจังของเจ้าประคุณสมเด็จ จนปัจจุบันมี รับเข้าศึกษา เรียกว่าสอบ entrance ก็จะสอบข้อเขียนเป็นหลัก ดูพื้นความรู้ ต่อมา เห็นว่า ผู้เข้าเรียนบางรูปหลายรูปใจไม่สู้ ตอนนั่งกรรมฐาน7 เดือน เรียนในห้องเรียนเนี่ยสู้ แต่ภาคปฏิบัติถอย ก็เรียกว่า ไม่สำเร็จละได้ไปครึ่งเดียวครึ่งทาง เพราะเราไปเน้นความรู้ในการสอบเข้า การที่จะคัดเลือกมันทำได้3เรื่อง ความรู้ ทักษะ เจตคติ ส่วนใหญ่สอบเข้ามหาวิทยาลัยเราเน้นความรู้พื้นฐาน ทักษะอาจจะมีนิดหน่อยภาคปฏิบัติ แต่เจตคติคือความตั้งใจความรักในวิชาที่เรียน ไม่ได้วัดกัน จึงทำให้มีออกกลางทาง พอสมควร เจ้าประคุณสมเด็จได้มาปรึกษาใน ช่วงนั้น ว่า จะขอปรับเปลี่ยน กระบวนการสอบคัดเลือก แทนที่จะสอบ วัด ความรู้อย่างเดียว จะวัดทักษะ และเจตคติด้วย วิธีของเจ้าประคุณสมเด็จที่กำหนดให้ใช้ก็คือ สอบข้อเขียนอย่างเดียวยังไม่พอให้ นั่งปฏิบัติกรรมฐานอีก1 เดือน เป็นการชิมลาง ผู้ใดผ่านในขั้น1 เดือนนี่แหละมันวัดทักษะเจตคติได้ เป็นรูปแบบการสอบเข้าที่แปลก แต่มันได้ผล ก็ทำให้หลักสูตรได้บุคคลที่เขาอยากเรียนจริงๆแล้วก็ตั้งใจเรียน เรียกว่า เหมาะแล้ว ถูกต้องแล้วที่ได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงเนี่ย เพราะว่าเข้ามาแล้ว รับประกันได้ถ้าผ่าน1 เดือนเนี่ยเรียนจะจบ อันนี้ก็ต้อง จารึกไว้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ ได้มีการลองผิดลองผิดลองถูก จนกระทั่งเข้าที่เข้าทาง จนกระทั่งผลผลิต ของหลักสูตรวิปัสสนาภาวนามหาบัณฑิตเนี่ย ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่ทันใช้นะท่าน ทั้งเป็นวิปัสสนาจารย์ในประเทศ และส่งออก ไปสอนกรรมฐานทั่วโลก และเจ้าประคุณสมเด็จท่านก็จะมาเล่าบางครั้งด้วยความภาคภูมิใจว่า ตอนนี้ลูกศิษย์ของท่านอยู่ประเทศนั้น อยู่ประเทศนี้ บางครั้งท่านก็มาเล่าว่าส่งไปสอนกรรมฐานที่ประเทศนั้นประเทศนี้ และเสียงสะท้อนที่ตอบกลับมาก็คือ ผลการปฏิบัติงาน หรือศาสนกิจด้านวิปัสสนาภาวนาเป็นที่น่าพอใจ ที่ถามกันมาก็คือมีอีกไหม มีอีกไหมผลิตไม่ทัน เพราะถ้าเน้นปริมาณคุณภาพจะไม่คงที่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสัมพันธ์ระหว่างปริมาณกับคุณภาพ ซึ่งในเรื่องนี้ก็อยู่ในเรื่องของ QA อยู่แล้ว Quality Assurance ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องทำ จึงเป็นการประกันคุณภาพ ที่ รับประกันได้นั่นเองเป็นที่พอใจ เมื่อ ส่งพระวิปัสสนาจารย์ไป ทั่วโลกอย่างนี้ ก็จะต้อง มอง ทิศทาง ว่า เรื่องของวิปัสสนาภาวนา หรือเราเรียกว่าวิปัสสนาธุระก็แล้วกัน มันจะคู่กับคันถธุระ วิปัสสนาภาวนาที่นี่ขอให้เข้าใจว่า ไม่ใช่แต่เรื่องวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวสมถกรรมฐานที่เป็นบาทแห่งวิปัสสนาก็ต้องเรียน อย่างเช่นท่านมหาศรีสยาดอ เคยอ่าน บทเทศนาของท่าน ท่านก็บอกว่าในขณะที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของท่านเนี่ย สมาธิก็จะต้องอยู่ตรงนั้น เมื่อมีสมาธิอยู่ตรงนั้นเป็นคณิกะสมาธิเป็นสมถะ หรือจะเป็น อัปปนาสมาธิอะไรก็ตามก็จะต้องเป็นบาทของวิปัสสนา ทั้งสมาธิ ทั้ง สติสมาธิวิปัสสนาปัญญาผสมผสานกันอยู่ตรงนั้น ต้องกล่าวตรงนี้ว่าในประเทศไทยเนี่ย ก่อนที่ เราจะ ได้วิธี เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตร มาแพร่หลายอย่างทุกวันนี้เนี่ย เรา มีเจ้าคณะใหญ่ นะวิปัสสนาธุระอยู่ เมื่อมีเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาเนี่ย ถามว่าในสมัยนั้นเนี่ยท่านปฏิบัติกันอย่างไร ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีเจ้าคณะใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา ไปดูประวัติ ของพระญาณสังวร ในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย เรามีสมณศักดิ์พระญาณสังวรเนี่ย4 รูปเท่านั้น รูปแรก พระญาณสังวรสุขไก่เถื่อน วัดพลับ วัดราชสิทธาราม ท่านเป็น วิปัสสนาจารย์เจ้าคณะใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ โดยมีเจ้าคณะใหญ่ในสายบริหาร เจ้าคณะใหญ่ หน กลางคณะกลางคณะเหนือ คณะ ตะวันออกคณะใต้แล้วเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนา ธุระ ประวัติของ พระญาณสังวรสุข ไก่เถื่อน วัดพลับเนี่ยท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนาธุระ โดยเราได้ให้ฉายาท่านว่าไก่เถื่อน เพราะท่านปฏิบัติเมตตาภาวนา จนสัตว์ทั้งหลายเนี่ยรักท่านแม้แต่ไก่เถื่อนไก่ป่า ก็มาหาท่าน เรียกว่าเมตตามหานิยม ลูกศิษย์ของท่าน ก็สืบสายการปฏิบัติ สายวิปัสสนาเนี่ย แล้วได้เป็นเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนาธุระสืบมา เมื่อ พระญาณสังวรสุขไก่เถื่อนได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ย้ายไปวัดมหาธาตุ เราจึงมักจะรู้จักแต่ว่าพระสังฆราชสุข แต่ที่จริงท่านเป็นพระสังญาณสังวรรูปแรก ลูกศิษย์ของท่านก็มาเป็น เจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะใหญ่ วิปัสสนาต่อมา ก็คือบุญพระญาณสังวรบุญ แล้วองค์สุดท้ายที่เป็นญาณสังวรที่เป็นเจ้าคณะใหญ่ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยพระญาณสังวรด้วง เป็นเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนาน่าจะเป็นรูปสุดท้าย ที่รู้ดีก็เพราะว่าพระญาณสังวรด้วงเนี่ย เป็นเจ้าอาวาสวัดพลับก็จริง แต่ว่าก่อนที่ท่านจะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย เขานิมนต์ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดประยูร โอ้บางอ้ออย่างไม่รู้ดีเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเจ้าอาวาสรูปแรกวัดประยูรเนี่ยไปดูประวัติเลยพระญาณสังวรด้วง ท่านไปสร้างวัดให้ 2371 สร้างไม่ทันเสร็จเขาก็ตำแหน่งเจ้าวาดวัดพระว่างท่านก็กลับ ก็มีรูปอื่นมาเป็นเจ้าวาดต่อที่ประยูร เรียกว่ามันผูกพันกัน ถ้าขยายต่อเดี๋ยวจะเล่าประวัติวัดประยูรต่อไปไม่เอากลับมาตรงนี้กันแล้วกัน หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนาธุระที่ชัดเจน พอมาถึงสมัยรัชกาลที่5มีพระราชบัญญัติลักษณะ การปกครองคณะสงฆ์รศ121ออกมาพ.ศ. 2445 เกิดมหาเถรสมาคม ในมหาเถรสมาคมประกอบด้วยเจ้าคณะใหญ่ และรองเจ้าคณะใหญ่ รวมเป็นมหาเถรสมาคม ไม่ปรากฏว่ามีเจ้าคณะใหญ่วิปัสสนาธุระอีกเลย มาจนปัจจุบัน ในกฎหมายในอะไรต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยไม่มี โดยท่านมองว่า เรื่องของวิปัสสนา กับเรื่อง วิปัสสนาธุระกับคันถธุระไม่ได้แยกจากกัน ก็คือสอดแทรกการปฏิบัติเนี่ยอยู่ในการเรียนการสอนในห้องเรียน หลักสูตรนักธรรม เราจะเห็นได้ว่าหลักสูตรนักธรรมโทเนี่ยมีเรื่องกรรมฐาน แต่เราจะปฏิบัติตามนั้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าสอนกรรมฐานนะ กรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมีหมดในหลักสูตรนักธรรมอ่ะ คือท่านหวังว่า ในขณะที่เรียนเนี่ย ปฏิบัติไปด้วยไม่ได้แยกสมถะกับวิปัสสนา โดยในนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็สืบต่อประเพณี ว่าเราเรียนทั้งปริยัติปฏิบัติ ไปพร้อมกัน หลักสูตรปริญญาตรีของมหาจุฬาทุกคณะ4 ปีเนี่ย จะต้องมีกรรมฐานทุกภาค ทุกเทอม และก็ในกลางปีละปริญญาตรีต้องไปปฏิบัติกรรมฐาน ร่วมกันเหมือนกับไปรีทรีตเนี่ย ปีละ10 วัน ไปอยู่ปักกลดกันเลยอย่างที่ท่านเห็น คณะนี้ไปพุทธมณฑลคณะนี้ไปแคมป์สนเป็นเหมือนกับ เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาไป เขาเรียกบูรณาการ รวมเป็นเนื้อเดียวกัน ปริญญาตรี4 ปี 40 วันอันนี้คือภาคปฏิบัติต่อเนื่องปีละ10 วัน ปริญญาโททั่วไปนะ จะจบไม่ได้ถ้าไม่ปฏิบัติกรรมฐาน1 เดือน30 วัน อันนี้เป็นภาคบังคับเขาเรียกว่าภาษาฝรั่งเขาเรียก requirement น่ะ เหมือนเราต้องทำวินิพนธ์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ไม่มีมหาวิทยาลัยอื่นที่เอากรรมฐานมาเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ปริญญาโท1 เดือน ปริญญาเอกเดือนครึ่ง45 วัน อันนั้นสำหรับหลักสูตรทั่วไป แต่พอมาวิปัสสนาภาวนาสาขานี้ requirement ส่วนหนึ่งการศึกษาต้องนั่งกรรมฐาน7 เดือน ที่บางคนถอยเพราะอันเนี้ย โดยเฉพาะฆราวาสนะโอ้ผมต้องมีลูกมีเมียมีบ้านนะ7 เดือนต้องใส่เขาให้ไล่ออกเลยนะ <laughs> ก็เรียนไม่ได้ ทีนี้ เมื่อ วิปัสสนาธุระกับคันถธุระเป็นเนื้อเดียวกัน ถือว่าเรา ดำเนินการสอดคล้องกับ บูรพาจารย์ในอดีตที่ท่าน กล่าวว่าปริยัติเป็นฐานของการปฏิบัติ และนำไปสู่การปฏิเวทไม่แยกกัน ทำไมพระมหากษัตริย์แต่อดีต จึงส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม เช่นสอบบาลีสนามหลวง ในสมัยโบราณพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมา ในวันสุดท้ายของการสอบ ในพระบรมมหาราชวัง ก็เพราะถือคติว่าการศึกษาพระปริยัติธรรมพระไตรปิฎกภาษาบาลีแม้กระทั่งในภาษาไทยเป็นนักธรรมก็ตาม เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา การจะรักษาศาสนาให้บริสุทธิ์ผุดพองเนี่ย อาศัยแต่ปฏิบัติอย่างเดียวไม่ได้เพราะไม่รู้ว่ามันตรงตามหลักการทางพุทธศาสนาหรือไม่ บางทีอาจจะปฏิบัติได้ประสบการณ์แปลกๆก็มาตีความ ว่าบรรลุธรรมเป็นของตัวเองก็ได้ ตั้งตนเป็นปรมาจารย์ไปอาจจะไม่ใช่พุทธศาสนา ฉะนั้นจะต้องมีเหมือนกับลายแทงอ่ะ ขุมทรัพย์อ่ะ นั่นคือพระไตรปิฎก ยืนยันว่าไปถูกทาง ปริยัติเป็นลายแทงการปฏิบัติคือเดินทางไปตามลายแทงปฏิเวทคือการค้นพบขุมทรัพย์นั้นมันจะต้องไปด้วยกัน ถ้าเกิดลายแทงสูญหายไป ลายแทงสูญหายไป คนจะค้นพบจะเดินทางไปหาขุมทรัพย์ได้อย่างไร และ ถ้าไม่มีลายแทงแล้วไปค้นพบขุมทรัพย์นั้น ถามว่าจะมั่นใจได้อย่างไรว่าขุมทรัพย์นั้นคือพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์ท่านจึงเขียนไว้ในอรรถกถานะซึ่งเป็นคนรุ่นที่ทันเห็นพระพุทธเจ้าว่าเป็นภาษาบาลีว่า สาสนัตถิติยาปนะ ปริยติปมานัง แปลว่า ปริยัติสัทธรรมนี่แหละ เป็นประมาณคือเป็นหลักของการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา ปริยัติเป็นหลักของการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา เพราะว่าถ้าอธิบายต่อ เพราะว่าเมื่อ ผู้มีปัญญา ทำปริยัติให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมสามารถทำปฏิบัติและปฏิเวทให้บริบูรณ์ตามได้ แล้วท่านอธิบายต่อว่าอย่างนี้ ทำปริยัติให้บริบูรณ์แล้วปฏิบัติและปฏิเวทย่อมจะบริบูรณ์ได้ ก็หมายความว่า เวลาสอนกรรมฐานเนี่ยท่านเป็นวิปัสสนาจารย์เนี่ย ท่านต้องชำนาญเรื่องปริยัติ ใช้ศัพท์แสงในพระไตรปิฎกเช่นในมหาสติปัฏฐานสูตร ไม่ได้พูดเอาเอง เมื่อท่านได้เรียนปริยัติท่านมาสอนกรรมฐานด้วยศัพท์ธรรมะในมหาปฏิสถานสูตรและอื่น ก็จะทำให้คนเอาปฏิบัติได้ถูกทาง สติคืออะไรสมาธิคืออะไรกายเวทนาจิตธรรมเป็นอย่างไร องค์ธรรมเป็นอย่างไร บอกได้หมดพูดได้หมด การสอนกรรมฐาน บอกอารมณ์สอบอารมณ์ทุกอย่างเนี่ย ไม่สามารถละทิ้งปริยัติได้ ถ้าท่านไม่ใช้ปริยัติคือนั่งนิ่งเป็นใบ้เท่านั้นแหละ แล้วจะสอนกันอย่างไร ไม่ใช่ถ่ายทอดกำลังภายในเอามือมาแตะหัวกะโหลกนี่แผ่ลำปราณนะไม่ใช่กรรมฐานไม่ใช่อย่างนั้น กรรมฐานมันสืบทอดจากใจถึงใจ โดยมีสื่อคือ